สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านผมไมค์คนแสวงหาครับคนเล่าเรื่องคนเล่านิทานคนเล่านิยายปรัมปรานิยายพื้นบ้านนิยายชาวบ้านเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องอาถรรพ์ภัยอาถรรพ์ป่าเรื่องราวต่างๆครับผมครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของผีกระสือครับคำว่าผีกระสือเนี่ยคือเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กว่ามีเป็นผีที่มีหัวกับไส้ลอยไปลอยมา และจะหาของสกปรกกินต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกของเน่าของเสีย ต่างๆเป็นรกเด็กเป็นรกงัวอุจจาระหรืออะไรต่างๆสิ่งของสกปรกต่างๆครับที่มันจะกิน เด็กๆครับก็จะถูกผู้ใหญ่หลอกว่า อย่าออกไปไหนตอนกลางคืนนะอย่าเข้าไปในป่ารกๆนะระวังจะเจอผีกระสือ ครับพวกเด็กๆก็กลัวไม่กล้าเข้าไปในป่าที่รกๆแต่ก็ไม่มีเคยมีใครหรือเด็กคนไหนเคยเห็นผีกระสือแบบเต็มๆตาหรือเห็นชัดๆแม้แต่สักครั้งเดียวครับมีแต่คำบอกเล่าบ้างก็ว่ามันสิงอยู่ในตัวผู้หญิงซึ่งส่วนมากจะอยู่ในผู้หญิงสูงอายุ ชอบกินของสดของคาวและมักจะออกหากินเวลากลางคืนแต่ไปครับไปแต่หัวกับไส้กับเครื่องในต่างๆร่างเนี่ยจะทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาจะไปไหนนะครับจะเห็นแต่เป็นดวงไฟ สีโตๆมีสีแดงสีเหลืองสีแล้วแต่จะบอกเล่ากันมาว่าจะเป็นสีอะไรครับโดยจะเริ่มออกหากินตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงกลางดึก แล้วเวลาจะกลับมาเข้าร่างคือช่วงเช้าก่อนรุ่งสางอะไรเงี้ยครับก็จะกลับมาเข้าร่างเหมือนเดิม แม้เวลาตอนกลางวันครับพวกผีกระสือก็จะเหมือนคนทั่วไปแต่จะมีพฤติกรรมหรืออาการแปลกๆเช่น ไม่ชอบสบตาคนชอบอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ชอบพูดจากับใคร ชอบเก็บตัว และก็ไม่ชอบแสงสว่างครับ คือผีกระสือเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยใดไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับมาตั้งแต่สมัยโบราณก็จะเรียกว่าผีลากไส้มั่งต่อมาก็เรียกว่ากระสือหรือผีกระสือ ปกตินะครับผีกระสือเนี่ยจะไม่ทำร้ายคนว่ากันว่าเวลาเวลาผีกระสือเนี่ยออกหากินตอนกลางคืนเมื่อเจอเจอคนก็จะหนีหายลอยไป แต่ถ้าใครครับทำให้ผีกระสือเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจหรือไปแกล้งหรือไปขว้างอะไรเนี่ยมันจะอาฆาตครับจะพยาบาทและมันก็จะตามไปชำระแค้นหรือตามไปอ่าทำร้ายไอ้คนคนที่ว่าเคยทำร้ายมันอะถึงขั้นบาดเจ็บหรือถึงถึงขั้นตายเลยก็มีครับ ในหมู่บ้านหนองไผ่ครับ หมู่บ้านชาวป่าที่อยู่แถบชายแดนไทยพม่าครับก็มีคนบอกว่าเคยเห็นผีกระสือเห็นแต่ดวงไฟนะลอยๆมาแต่ไม่มีใครเคยเห็นจังๆหรือเห็นหน้าชัดๆว่าเป็นใครแต่ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผีกระสือพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ชาวบ้านเดือดร้อนมันแค่ไปกินของเน่าของเสียที่ชาวบ้านเขาทิ้งไปแล้วนะครับแต่จนมาระยะหลังครับด้วยการที่มีการพัฒนากันมากขึ้นอะไรก็มากขึ้นเกิดมีการทำห้องน้ำห้องท่ากันนั้นยังดิบดีสะอาดสะอ้านของเน่าของเสียก็มีการเอากลบเอาฝังหรือว่าเผาทำลายไปคราวนี้ครับทำให้การหาอาหารของเจ้าผีกระสือเนี่ยมันเริ่มหาได้ยากขึ้น มันก็เริ่มไปกินเป็ดกินไก่ของพวกชาวบ้านที่เลี้ยงไว้เป็ดไก่ของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้ก็เริ่มจะตายเพิ่มมากขึ้น แรกๆชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกหมามากัดเป็ดกัดไก่พังพรมากินเป็ดกินไก่อย่างเงี้ยแต่ระยะหลังมาเนี่ยเป็ดไก่เริ่มเริ่มตายเยอะขึ้นบ่อยขึ้นและการตายเนี่ยก็ถูกกัดกินเฉพาะแต่เครื่องในไป จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากขึ้นต้องทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องมารวมตัวกันนะผู้ใหญ่บ้านก็เรียกมารวมตัวกันว่าไอ้สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่เป็ดไก่ถึงได้ตายขนาดนี้ ตาแสงตาแสงเอ่ยขึ้นว่าแบบการกัดแบบนี้มันไม่ใช่หมาหรือพังพรเข้ามากัดไก่นะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ถามเอ้าแล้วมันแล้วมันตัวอะไรอะถึงได้มากัดแบบเนี้ย ทั้งหมดนิ่ง ตาแสงก็พูดว่า ถ้าข้าว่านะแบบนี้เราต้องผีกระสือซะมากกว่านะเพราะมันกัดกินแต่พวกไส้กับเครื่องในอย่างเดียวไม่กินเนื้อไม่ไม่แทะกระดูกไม่อะไรเลยกัดเฉพาะพุงแล้วก็เอาเครื่องในออกไปกินอย่างเดียว ชาวบ้านก็ถามเอ้าแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันล่ะถ้าเกิดมามากินเป็ดกินไก่ที่เราเลี้ยงไว้จะหมดแบบนี้ก็แย่นะสิผู้ใหญ่บ้านบอกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวข้าจะขออาสาสมัครเนี่ยมาช่วยกันเดินตรวจตารอบหมู่บ้านในตอนกลางคืนเนี่ยเผื่อจะได้ป้องกันนะมาให้ตัวอะไรมากินเป็ดกินไก่และกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านได้อีก เมื่อพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ได้พวกผู้ชายในหมู่บ้านนะอาสาสมัครมาในการเดินตรวจตราหมู่บ้านนะมาประมาณสักสิบคน จากนั้นก็จัดแจงแบ่งกันว่าใครจะไปเดินตรวจตรงไหนใครจะไปเดินตรวจวันไหนบ้างไปกับใครบ้าง พอชาวบ้านเริ่มตรวจตาเริ่มออกเอ่อกวดขันกันมากขึ้นในหมู่บ้านมากขึ้นตอนกลางคืนเป็ดไก่ที่เคยตายครับ ที่ถูกกัดกินข้างในตายก็ไม่ค่อยตายแบบนั้นอีกเลย เอ่อเริ่มไม่เป็ดไก่ไม่ตายชาวบ้านก็เริ่มสบายใจขึ้นมากขึ้นเพราะในตอนกลางคืนที่พวกชาวบ้านช่วยกันเดินตรวจตาหมู่บ้านเนี่ย ตอนนั้นนะฮะตรวจตากันมากขึ้นเป็ดไก่ไม่ตายลุงสายก็ออกไปปักเบ็ดครับตามลำคลองตามนาหลังหมู่บ้านอะไรแม่ลุงสายก็เดินละเบ็ดของแกไปเรื่อยฮะ แต่พอแกเดินจะถึงเบ็ดอีกคันหนึ่งที่แกจะปักเอาไว้ที่แกปักเอาไว้เนี่ยก็เห็นแสงเหลืองๆแดงๆวับวับแวมแวมวับแวมแวมอยู่ ที่แรกแกก็คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นฝูงหิ่งห้อยไม่ได้สนใจก็ไม่ได้สงสัยอะไรแกก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนไปถึงเบ็ดที่แกปักอยู่นั้นแกก็เห็นมัน ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังกำลังนั่งกินปลาปลาที่แกปักเบ็ดเอาไว้อะลุงสายแกก็ตะโกนว่าเฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้เจ้าตัวนั้นที่กำลังกินปลาอยู่นั้นก็ตกใจหันมาเจอลุงแสงก็ตกใจพุ่งหนีขึ้นฟ้าออกไปเลยฝ่ายลุงสายครับพอเห็นอย่างนั้นเห็นตัวอะไรมันกำลังกัดกินพุ่งออกไปข้างบนก็ตกใจวิ่งเข้าหมู่บ้านทีร้องเสียงเอะอะโวยวายไปจนถึงหมู่บ้าน ตอนนั้นเองครับพวกผู้ใหญ่บ้านกำลังเดินตรวจตารอบหมู่บ้านกับพวกอาสาสมัครในหมู่บ้านอยู่ได้ยินเสียงคนร้องโวยวายแล้ววิ่งเข้ามาทางหมู่บ้านก็วิ่งกันไปดู ได้เห็นลุงสายเนี่ยวิ่งร้องโวยวายเข้ามาตะโกนเรียกผู้ใหญ่บ้านเรียกลุงสายลุงสาย เป็นอะไรใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นอะไร ลุงสายพอเห็นพวกผู้ใหญ่ก็หยุดวิ่งนะแต่ก็ยังโวยวายพูดไม่รู้เรื่องจน ผู้ใหญ่บ้านบอกเฮ้ย นั่งลงนั่งลงใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ให้คนน่ะไปเอาน้ำเอาน้ำท่าเย็นๆมาให้ลุงสายกิน ลุงสายครับกินน้ำลงไปแล้วนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่เลยนะถึงจะพูดจาพอรู้เรื่องนะ แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้น่ะข้าไปละเบ็ดที่กลางทุ่งน่ะพอเดินไปถึงคันเบ็ดก็เห็นแสงเหลืองๆแดงๆวับแวบๆก็นึกว่าฝูงหิ่งห้อยก็ไม่สนใจอะไรก็เดินไปเรื่อยพอไปถึงคันเบ็ดที่ปักไว้ก็เห็นตัวอะไรไม่รู้กำลังก้มกินปลาที่ข้าปักเบ็ดไว้ข้าก็เรียกว่าทำอะไรพอมันหันมาเท่านั้นแหละข้าเห็นเหมือนคนเนี่ยกำลังคาบปลาติดอยู่ที่ปากแต่ใบหน้าเนี่ยเห็นไม่ชัดไม่มีแขนไม่มีขามีแต่หัวกับไส้พอมันเห็นข้ามันก็คายปลาทิ้งและออกจากปากแล้วก็ ลอยหนีออกไปเลยเหมือนนกแสงสีแดงๆแวบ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 ไปเลยข้าเห็นมันนั้นก็วิ่งมานี่ไง พอพวกผู้ใหญ่ได้ฟังแบบพอจับใจความได้ก็บอกว่าไอ้สาย งั้นนำทางไปที่ว่าเจอไอ้ตัวไอ้ตัวประหลาดไอ้ผีกระสือเนี่ยที่ไหนตัวไหนยังไง ลุงสายครับก็พาเดินพวกผู้ใหญ่เนี่ยเดินไปดูตรงที่เขาเจอไอ้ตัวประหลาดที่ที่มากินปลาเขา พอไปถึงที่ลุงสายก็ชี้จุดให้ดูว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนไง พวกผู้ใหญ่กับชาวบ้านก็มาดูก็เดินไปดูใกล้ๆรอบๆก็เห็นปลาที่ถูกกัดตรงพุงมากองอยู่ตรงนั้นทั้งหมดอ่ะมองดูเศษซากปลาที่ตกอยู่เลยแล้วใครคนนั้นก็พูดนะในหนึ่งในนั้นก็พูดว่า นี่มันผีกระสือชัดๆเนี่ย กินแต่ไส้กับพุงเนี่ย มันคงหากินเป็ดกินไก่ในหมู่บ้านไม่ได้ถึงแล้วออกมากินข้างนอกแบบนี้ ผู้ใหญ่บอก มันออกมากินข้างนอกก็ดีแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเราแต่เราก็ต้องคอยระวังให้ดีนะเดี๋ยวเผื่อมันจะย้อนเข้าไปเข้ามาในหมู่บ้านเราเอง และในนั้นก็ถามเอ้าลุงสายแล้วจำหน้ามันได้ไหม ลุงสายบอกโอ้โห ไม่ทันได้มองหรอกพอเห็นแม่นั้นข้าก็วิ่งหนีแล้วล่ะไม่มีใครไม่ทันได้มองหรอกผู้ใหญ่บ้านบอกอืมเสียดายนะ ถ้าเราพอรู้ว่าใครเป็นผีกระสือจะได้ช่วยระวังป้องกันจะได้จัดการมันได้ไง ก็เมื่อพวกผู้ใหญ่เมื่อตรวจดูที่ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดก็เดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากที่จะสายครับลุงสายเนี่ยเจอกระสือตรงนอกหมู่บ้านก็ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวหวาดผวา ไม่กล้าออกไปหาปลาตอนกลางคืนอีกอะ เหตุการณ์เป็ดไก่หรือสัตว์เล็กๆที่ถูกกัดกินตาย อ่าที่ว่ากัดกินของชาวบ้านตายเริ่ม เงียบลงเงียบลงเริ่มไม่มีการตาย แต่ไม่ถึงหนึ่งเดือนครับ ชาวบ้านก็ กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแล้วเพราะว่าเออไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าเป็ดไก่ที่ถูกเลี้ยงไว้ถูกกินข้างในอีกเลยก็ไม่มีการกินกระจัดกระจายก็ไม่มีเลย แต่ไม่นานครับ งัวครับ งัวครับที่เลี้ยงไว้ฮะของชาวบ้านครับ ถูกกัดไส้ละกระจัดกระจายลากออกมากินเต็มไปหมดเนี่ยตาจงก็เล่าให้ฟังเมื่อคืนน่ะได้ยินเสียงมันร้องอ่ะแต่ก็ ร้องหน่อยเดียวแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้ลงมาดูเลยแต่พอเช้าเนี่ยพอลงมาดูก็เห็นแบบนี้แหละถูกกัดท้องเวอะเอาไส้ออกไปกินหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยพอเห็นก็ลงความเห็นเลยว่ากระสือแน่ๆถ้าแบบเนี้ยแล้วจะเอายังไงกันดีเนี่ยมันเริ่มออกจะกินสัตว์ใหญ่แล้วนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันบอก แบบนี้ต้องระวังให้เพิ่มมากขึ้น จากที่ว่า งัวของตาจงถูกกัดกินไส้มีถึงเจ็ดวัน ลูกงัวเกิดใหม่ของชาวบ้านอีกรายก็ถูกกัดกินไปอีกตัวครับ พวกผู้ใหญ่ก็ไปดูรอยกัดกินเหมือนกับของตาจงไม่ผิดเพี้ยนกันเลยกัดตรงช่วงท้องแล้วเอาลากเอาไส้ออกมากิน พวกที่มาดูเดินรอบๆงัวที่ตายไป ก็เดินดูว่ามันจะมีร่องรอยอะไรหรือเปล่า สัปเหร่อจันครับเห็นผ้าขาวม้าที่ตากไว้มีรอยเลือดติดอยู่จึงถามเจ้าของบ้านว่าเอ้า เอาผ้าขาวม้ามาเช็ดเลือดเหรอชาวบ้านบอกไม่ได้มาเช็ดอะไรนะ ข้าก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่แหละ ชาวบ้านก็สงสัยสัปเหร่อจันว่าถามทำไมเหรอ สัปเหร่อจันก็อธิบายให้ฟังว่าแสดงว่าเจ้ากระสือตัวนี้นะพอมันกัดกินลูกงัวแล้วอ่ะมันก็เอาผ้ามาเช็ดปาก แล้วผู้ใหญ่ถามว่าเอ้าแล้วจะทำอะไรได้เหรอ สัปเหร่อจันก็บอกว่าตามคำโบราณที่เนี่ยที่เรียกว่าไว้เนี่ยถ้าเอาผ้าที่ผีกระสือเช็ดปากน่ะมาต้มในน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้คนที่เป็นผีกระสือน่ะต้องปวดแสบปวดร้อนที่ปากทำให้ปากมันพองและทรมาน เพราะเมื่อเมื่อปากมันพองและทรมานเราก็คอยจับตาดูไว้ที่ว่าถ้าเราต้มน้ำร้อนแล้วเอาผ้าที่มันเช็ดปากทิ้งไว้เนี่ยไปใส่ในน้ำร้อนเนี่ยใครบ้างที่มีอาการปากพองเป็นแผลและทรมานเราก็จะจะจับตาคนคนนั้นเป็นพิเศษไง จากนั้นผู้ใหญ่บ้านกับสัปเหร่อจันก็เอาผ้าขาวม้าน่ะที่มีรอยของเจ้ากระสือเช็ดปากเอาไว้มาที่วัดและจัดการตั้งกระทะใบบัวขนาดใหญ่ขึ้นมาพอน้ำเดือดก็จัดการเอาผ้าโยนลงไปในกระทะที่น้ำกำลังเดือดทั้งหมดนั่งมองสัปเหร่อจันต้มผ้าขาวม้าจนเลือดที่ติดมามากับผ้าขาวม้าเนี่ยจางไปจนหมดก็เอาผ้าขึ้นไปตากไว้ที่หลังวัดผู้ใหญ่บ้านถามเอ้า แล้วจะทำยังไงกันต่อเนี่ย สัปเหร่อจันหรือตาจันก็บอกไม่ต้องทำอะไรแล้วเราคอยดูว่าใครในหมู่บ้านเราจะปากพองปากบวมบ้างคนคนนั้นน่ะ ก็น่าสงสัยว่าจะเป็นกระสือเราช่วยช่วยกันดูแล้วกัน จากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปและคืนนั้นเองครับ ในขณะที่ทุกคนหลับกันหมดแล้ว ก็มีคนใช้ผ้าคลุมหน้าเดินมาที่วัด และเดินตรงไปที่ผ้าขาวม้าที่สัปเหร่อจันนั้นได้ตากเอาไว้ แล้วรีบหยิบวิ่งออกไปทันที แต่ มันก็ไม่พ้นสายตาของสัปเหร่อจัน ที่เฝ้าแอบมองอยู่เพราะเขาคิดไปแล้วว่าคนที่เป็นผีกระสือต้องแอบมาเอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปแช่น้ำนะเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไม่หายเจ็บปากปวดแสบปวดร้อนปากพองแน่แต่เขาอะที่ไม่บอกให้ผู้ใหญ่ฟังกับพวกที่ชาวบ้านมาตรงนั้นอ่ะเพราะกลัวว่าคนที่เป็นผีกระสือจะได้ยิน สัปเหร่อจันตามคนที่เอาผ้าขาวม้าไปจนถึงบ้านของยายจุก ที่พักอยู่คนเดียวเลยวัดไปไม่มากเท่าไหร่หรอกจากนั้นสัปเหร่อจันก็กลับมาที่บ้านของตัวเอง พอเช้าก็เอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ว่าเห็นอะไรบ้างอะไรบ้างผู้ใหญ่บอก เราเห็นแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกเพราะแค่เอามาเอาผ้าขาวม้าไปเนี่ยมันคงจะพิสูจน์อะไรไม่ได้ว่ายายจุกเนี่ยจะเป็นผีกระสือ เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา ถึงจะทำอะไรได้สัปเหร่อบอกไม่นานหรอกเดี๋ยวเราจะต้องจับได้คาหนังคาเขาแน่เพราะข้าเห็นลูกสาวข้างบ้านข้างวัดเนี่ยกำลังท้องใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ตอนนี้มันกำลังเจ็บปากเต็มที่มันต้องใช้เลือดเด็กที่คลอดใหม่นะหรือรกเด็กนะเอามากินเพื่อแก้ให้มันเจ็บปากปวดแสบปวดร้อนไม่งั้นมันจะทรมานไปอีกนาน เมื่อลูกสาวข้างวัดเนี่ยนะคลอดออกมาเราก็ไปเฝ้ากันที่ผู้ใหญ่ ว่าเขาเอารกไปฝังไว้ที่ไหนและเด็กจะอยู่ตรงไหน รับรองเราได้เจอแบบเต็มตาแน่ๆแบบเนี้ย และก็เป็นอย่างที่สัปเหร่อจันได้พูดไว้หลังจากที่ลูกสาวบ้านข้างวัดคลอดลูกออกมาพวกผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะที่ผมจะมาเนี่ยคือจะมาคอยเฝ้าระวังไอ้ผีกระสือนะมันต้องเข้ามากัดกินเด็กแน่แล้วพวกเราจะมาเฝ้าไว้เพื่อความปลอดภัย ของเด็กด้วย ชาวอ่าเจ้าของบ้านก็ไม่เป็นไรอ่ะดีแล้วได้มาช่วยช่วยกัน ในคืนนั้นเองครับ ขณะที่พวกเจ้าของบ้านและเด็กกำลังหลับครับคนบนบ้านก็หลับกันหมดครับ ผีกระสือครับที่มันได้กินเลือดของเด็กทารกรกของเด็กทารกเนี่ย มันก็ลอยไปยังบ้านนั้นทันทีครับมันตามกลิ่นเลือดของเด็กมา มันไปที่หน้าต่างพอมันเห็นเด็กน้อยที่กำลังนอนหลับอยู่นะ มันรีบลอยเข้าไปจะไปกัดให้เด็กให้ได้แต่พวกผู้ใหญ่ได้เตรียมการเอาไว้แล้วครับ ก็พอมันพุ่งเข้ามาก็จะการเอาหนามไผ่ที่เตรียมเอาไว้ฟาดลงไปโดนหน้ามันบ้างโดนไส้มันบ้างเต็มเต็มมันกรีดร้องแล้วก็ลอยถอยหนีออกไปแต่มันไม่ยอมจะหนีไปไหนมันพยายามจะเข้ามาใหม่อีกผู้ใหญ่บ้านกับพวกที่เฝ้าอยู่เห็นมันดุอย่างนี้ก็ เอาไม้ฟาดไม่พอเอาปืนยิงไปอีกยิงใส่ตรงไส้กับหัวของมันที่ลอยเข้ามาสัปเหร่อจันได้ทีก็เอาน้ำมนต์ที่มาจากโบสถ์นะครับสาดไปใส่ตัวผีกระสืออย่างจังเลย ทำให้มันเจ็บร้องทรมานต้องลอยหนีออกไป พอเจ้ากระสือลอยหนีไปแล้วทั้งหมดก็มานั่งรวมกันตรงหน้าบ้านนะผู้ใหญ่ถามว่าจะเอาไง จะตามต่อเลยไหม แต่อาจารย์บอกไม่ต้องรีบ มันโดนไปขนาดนี้รับรองไม่รอดแน่เช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่บ้านยายจุกกันเดี๋ยวก็จะรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรเอง พอเช้าครับฟ้าเริ่มสว่างเริ่มเห็นมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น พวกผู้ใหญ่กับชาวบ้านที่ไปเฝ้าเมื่อคืนนี้ ก็รีบไปที่บ้านยายจุกทันทีพอไปถึงผู้ใหญ่บ้านตะโกนเรียกยายจุกยายจุก อยู่หรือเปล่า ตะโกนเรียกอยู่นานครับ แต่ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาจนทั้งหมดตัดสินใจขึ้นไปบนบ้าน พอขึ้นไปบันไดไปถึงหน้าประตูก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอ่ะเหมือนตัวอะไรตายอยู่นะเหม็นตลบอบอวนไปหมด ทั้งหมดตัดสินใจพังประตูเข้าไปครับ และที่ทุกคนได้เห็นคือร่างของยายจุกครับนอนตายเน่าน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเต็มเฟะไปหมดเหมือนตายมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ที่ทุกคนต้องตะลึงก็คือ หัวกับไส้ของยายจุกครับอยู่ข้างนอกไม่ได้ติดกับตัวครับ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านี่ครับแกเป็นผีกระสืออย่างจริงจัง และนี่คือเรื่องราวของผีกระสือครับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านชายป่าครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับฝากติดตามช่องไมค์คนแสวงหาด้วยครับขอบคุณครับ